มาทำไก่ย่างซอสเทริยากิราดข้าวหอมๆอร่อยๆกันค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมเนื้อไก่กันก่อนค่ะ ใช้ไก่ส่วนของสะโพกครึ่งกิโลเลาะเอากระดูกออกก่อนนะคะ ซึ่งถ้าใช้มีดคมๆก็จะเลาะง่ายมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้มีดแล่เนื้อไก่ให้บางลง เวลาเรานำไปย่างในกระทะก็จะได้สุกง่ายค่ะสำหรับสะโพกไก่ครึ่งกิโลก็จะมีประมาณ 4-5 ชิ้น ไก่เทริยากิสูตรนี้อร่อยสามารถทำขายได้เลยนะคะ จะโปะไปที่ข้าวสวยร้อนๆ หรือจะทำเป็นบะหมี่แห้งเทริยากิก็อร่อยค่ะ แล่เนื้อไก่ให้บางลงขนาดเท่าๆกัน นอกจากจะสุกเร็วขึ้นแล้ว ยังสุกพร้อมๆกันอีกด้วยค่ะ เลาะเอากระดูกออกจนครบแล้ว ต่อไปไปหมักไก่กันเลยค่ะ วิธีหมักก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้ซอสเทริยากิของทาคุมิขวดนี้เลยค่ะ เนื้อไก่ครึ่งกิโลใช้อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะ ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนชาและพริกไทย 1 ช้อนชา จากนั้นก็ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ปิดฝาจะวางนอกตู้เย็นหรือในตู้เย็นก็ได้ แต่ถ้าเราทำไว้ตอนกลางคืนก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ ตอนเช้านำมาย่างนุ่มและเข้าเนื้อมากๆเลยค่ะ ระหว่างที่รอไก่ก็มาลวกผักเป็นเครื่องเคียงกันค่ะ มีบรอกโคลีและแครอทต้มในน้ำเดือดประมาณ 3-5 นาที จากนั้นก็นำออกมาน็อกน้ำเย็น การน็อกน้ำเย็นจะช่วยหยุดความร้อนไม่ให้ผักสุกต่อ ผักก็จะมีสีเขียวสวยนั่นเองค่ะ จากนั้นก็สะเด็ดน้ำแล้วพักไว้ก่อนค่ะ พอครบเวลาในการหมักไก่แล้วต่อไปเรามาย่างกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนำไก่ลงไปวางได้เลย กระทะนี้ก็วางได้ 3 ชิ้น ระหว่างนี้ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ รอให้หนังสุกเกรียมนิดๆแล้วค่อยกลับด้าน นี่เลยค่ะ สุกประมาณนี้ก็กลับด้านได้เลยค่ะ กลับด้านเสร็จแล้วก็ปิดฝาด้วยนะคะ ไก่จะได้สุกเร็วขึ้น ตอนนี้ไก่ก็หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ อาจจะกลับด้านอีกครั้ง พอไก่สุกแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ไก่เทริยากิก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เด็กๆชอบทาน ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวันหรือมื้อเย็น นอกจากนี้ยังเป็นกับแกล้มได้ดีเลยค่ะ รสชาติก็ออกเค็มนิดหวานหน่อยหอมซอสเทริยากิ ต่อไปก็ยกลงมาสับโปะข้าวได้เลย สับโปะข้าวเสร็จแล้วราดด้วยซอสเทริยากิ โรยด้วยงาคั่วและต้นหอม แค่นี้ก็น่ากินมากๆแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆแบบนี้ลองไปทำดูค่ะ ไก่ย่างเทริยากิ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ